สมมุติว่านะเราหยิบพระสมเด็จขึ้นมา ตรงนี้ใช่ไหมนี่ อ่า แล้วก็ อธิบายว่า สมเด็จแท้ เนื้อหาจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นปุ๊บ นะสูตรสมเด็จความเก่าอายุเนื้อเน่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมอะบรรยายในองค์ที่มีพระแท้ในมือ
อืม
ถ้ามีคนเอาคลิปเสียงผมไป
อืม
คำบรรยายเดียวกัน แต่อีกองค์เป็นเก๊อะ
โอ้โห วุ่นวายละ
มันไม่วุ่นวายนะมันคือสิ่งเดียวเลยกับ นะ คุณเอาพระ พิมพ์แพงๆอ่ะ ที่ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าอ่ะมาส่องแล้วมีคำพูดคำบรรยายของ
อืมอืม
ความจริงอยู่ในหัว
อืม
คุณก็จะเข้าข้างว่าไอ้องค์เก๊นั่นน่ะเหมือนกับคำบรรยาย
อ๋อเออใช่
คำบรรยายที่เราหลงโดนสมเด็จเก๊ก็คือ เส้นซุ้มสองฝั่งต้องไม่เท่ากัน
อืม
ร่องแขนสองฝั่งต้องไม่เท่ากัน
อืม
เนื้อต้องมีรูพุนไอ้เก๊ก็พุนได้
อ่า
มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงไอ้พระเก๊มันก็มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดง
มี มีทุกเม็ด
ก็เลยทำให้โดนพระเก๊กัน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พูดแล้วมันจับต้องไม่ได้อะ
อืม
แต่มันใช้ได้จริงคือธรรมชาติความเก่า ซึ่งไอ้ธรรมชาติความเก่าเนี่ยคุณจะไม่มีทางรู้ถ้าคุณไม่ส่องพระเก่าจริงๆธรรมชาติความเก่าก็ผมจะเอาเงินสิบล้านที่ไหนไปซื้อสมเด็จมาดูคุณไปซื้ออันนี้นะ อ่าคุณเปล่านะคุณไปซื้อ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือพระที่ อ่า ได้จากการรับ ซื้อพระ ใน ครั้งที่ผ่านมา
อืม
ก็จะต้องบอก เพื่อนๆแบบนี้นะว่า แอป เอส เค Check ช่วยได้จริงๆนะ
อืม
พระที่เอามาให้เช่าน่ะครั้งเนี้ยไม่ค่อยมีพระเก๊เลย
อืม
เพราะอะไรเพราะ ได้ส่งตรวจในแอป เอส เค Check ก่อน ก็กรองพระเก๊ออกไปได้เยอะประกอบกับก็ทำให้ได้พระแท้เนี่ย มาให้เกิดการซื้อขายกันได้มาก นี่ นะฮะอย่างเงี้ย ศูนย์เก้า
อยากได้สมเด็จตาแผ่นดินครับได้ครับพี่ปริญญาโอ้โห
นี่ เห็นไหม
อืม
ศูนย์เก้า
อืม ผมบาง โอ้โห
ศูนย์เก้าเนื้อจะเหมือนอะไรเนื้อเหมือนปากน้ำอ่ะ
ใช่ โอ้โห เนื้อเดียวกับปูโต๊ะเลย
อ่าใช่ปากน้ำปูโต๊ะ
อืม ศูนย์เก้าดูง่าย ศูนย์เก้าปกโพครับองค์นี้
หลักเกณฑ์หลักการง่ายๆคือเม็ดในอ่ะ ต้องเก่ากว่าเนื้อนอก
อืม อือ คลาสสิกมากครับศูนย์เก้าบางขุนพรหม
อ่าก็คือเม็ดในเนี่ยต้องเป็นชิ้นส่วนบางขุนพรหม ก็ต้องเก่ากว่าเนื้อนอก
โอ้โห
เห็นไหม
อืม
อ่าเอาว่าศูนย์เก้าอย่างแค่เนี้ยเก้าห้าเก่ากว่าไหม
เก้ากว่า อืม
นี่ไง เก๋เก่าไม่มี
อืม
แค่นี้เองเรื่องราวของพระเครื่องครับ เก๋เก่าไม่มี ไอ้ที่เก่าๆที่ตีเก๊อะ ล้วนเป็นพระปู่นาคทั้งนั้น
อืม เก้ากว่าชัดเจน
เห็นไหมวัดอินยังได้แค่นี้เลยอกล่อง
วัดบางขุนพรหมกับวัดอินคือวัดเดียวกันใช่ไหมครับ
คือวัดเดียวกัน
วัดเดียวกันครับพี่สราวุธ
อ่าศูนย์เก้าก็จะเท่าไหนเท่าปู่หินไง ใช่ไหมพระปู่หินวัดระฆัง
อืมไม่
คนที่ ให้ข้อมูลคุณอยู่อ่ะ ถ้าเขาไม่ได้ส่องสมเด็จมากมายขนาดเนี้ย
อืม
ไม่ส่องทุกองค์ไม่ทำความเข้าใจทุกองค์อ่ะ เลือกส่องเฉพาะไอ้ที่ขายได้ที่แพงอ่ะ ไม่มีทางที่จะให้ข้อมูลได้ ชัดเจน ดังนั้น คนที่จะรู้เรื่องที่ผมพูดอย่างวันนี้คุณต้องมี สอยใส่ใจที่จะส่องทุกองค์ ทั้งแท้และเก๋ ไม่ใช่เอาพระองค์เดียวที่มีเนี่ย นะ มาจำ แล้วคิดว่าไอ้องค์อื่นที่ไม่เหมือนพระตัวเองที่มีอ่ะ เก๊ไม่ได้ ดังนั้นพระเก๊เก่าที่เข้าใจอ่ะ นะครับ หนึ่ง พระแท้นั่นแหละ ที่คนละพิมพ์ แล้วเนื้ออ่อนแก่ส่วนผสมที่แตกต่างกันไม่เหมือนองค์ที่ตัวเองมีหรือไม่เหมือนองค์ที่ตัวหนังสือก็ ไม่กล้าซื้อก็คิดว่าเก๊ กับพระย้อนยุค อ่ากับพระย้อนยุค นี่ นะเช่นมาในยุคของเนี่ย ในบาทวัดอิน อ่ามาในยุค เนี่ย บูนาคเก้าห้า ไม่ก็ คิดว่าเก๊เพราะไม่ได้เก่าเหมือน ยุคสมเด็จโต เห็นไหมซึ่งเก๊อะมันไม่มีทางเก่าแบบนี้ ดังนั้นถ้าคุณ ให้ความสำคัญกับเนื้อก่อน เหมือนเมื่อวานที่แบ่ง ไปใช่ไหมที่พี่ณัฐวุฒิได้ไปให้ความสำคัญกับเนื้อก่อน ให้ความสำคัญกับอายุพระเครื่องความเก่าก่อน คุณจะดูพระสมเด็จได้โดยง่าย และ ดูเป็น อ่าอย่างตอนนี้ผมสารภาพตรงๆนะ ว่าศูนย์เก้าองค์เนี้ยเมื่อก่อนก็ซื้อมาเป็นหมื่นหลายหมื่น แต่พอมาวางคู่กับในบาทวัดอินหรือมาวางคู่กับตาแผ่นดินตอนนี้นะ จากใจเลยนะ
อืม
ให้แขวนแขวนแบบนี้
อืม โอ้โห เหนือสุดจริง อือหือ
อ่า นะครับ เพราะว่า อย่างเงี้ยเราเล่นตามกระแสเซียน
ใช่
อ่า เซียนจับกลุ่มกันแขวนหรือจับกลุ่มกันขาย
จับกลุ่มขาย
จับกลุ่มกันขาย
อืม
นะครับแต่ถ้าเซียนหรือว่านักอนุรักษ์จับกลุ่มทั้งแขวนและขาย
อืม
เขาจะหาข้อมูลแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกแหละครับ อย่างผมอ่ะเป็นคนที่แขวนด้วยและเก็บสะสมด้วย ผมจึงต้องรู้ประวัติ เพื่อผมจะได้รู้ว่าผมอ่ะ ของที่ผมเก็บไว้เนี่ย ดีหรือไม่ดี อันนี้ก็บอกว่ามีมวลสารของ บางขุนพรหม แตกกุปีสองพันห้าร้อย อ่ะโอเค นะครับ อันนี้ก็มี
อืม บอกแต่ว่าเก๋เก่าแต่ไม่เคยหาข้อมูลมาหักล้างสู้อาจารย์โอ๊ตไม่ได้ข้อมูลแน่นปึก
ผมขอเป็นคนให้ข้อมูลอันนี้ก็มีนี่
ผมว่าบางคุณผมศูนย์เก้าเพอเพอเสกพร้อมกับ วัดใหม่อมันตรสด้วยครับปีศูนย์เก้า
อ้าวก็วัดใหม่กับบางขุนพรหมวัดเดียวกัน
มาเดียวกัน
วัดอรุณพี่อ่านติดตาลายแล้วตอนนี้ตาลายแล้วเนี่ย
อ่าวัดอรุณโอเคนี่ เห็นไหมเห็นเนื้อ ก้อนมาเลอะเลยไหม
ตอนนี้ใครๆก็แขวนสมเด็จก่อนปีสองพันห้าร้อยเม็ดมวลสารสมเด็จโตเหมือนกันเลย
แล้ว แล้วใช่ไหมผมนั่นลืมนะนะใครดูหนังเรื่องธี่หยดมั่ง ที่ก็เอาบันทึกปีหนึ่งแปดมาทำอ่ะ
อ่า
ที่สู้กับปอบอ่ะ
อ่าปอบตะควงอ่ะ
อ่า อ่านะ นี่ผมต้องไปหาดูก็ใช้ตาแผ่นดินเนี่ยสู้กับปอบ
อืม
เขาเอาบันทึกจากปีหนึ่งแปดมาทำ
ใช่
ตาแผ่นดินเนี่ย กันคุณใสได้กันผีได้
ใช่ ของจริง
สมัยก่อนนะเขาจึงเลี่ยมตาแผ่นดินแขวนกัน
อืม
ใช่ไหมเขาจึงเลี่ยมตาแผ่นดินเนี่ย แขวนกันใช้กัน
อืม บางองค์เลี่ยมมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีครับสมเด็จตาแผ่นดิน
อืมพี่ว่าต้องแยกความเก่ากับความสกปรกให้ออก
อ่าใช่
ทิ้งเก่าไง
อืม
ถูก คือบางคนบอกนี่ก็เก่านะคือแปลกอย่างนะแท้ไม่ซื้อจะซื้อแต่พิมพ์แพงๆแล้ว มาคิดว่าเก่า
อืม
มันเป็นอย่างนี้ผมมาเน้นให้คุณได้ดูหลายๆหลายๆองค์ดูของจริง
ใช่
คือสมมุตินะ ผมหยิบพระอ่า สมเด็จนะไปไหนวะ
นะ
องค์ที่ซ่อมมา
อยู่ทางนี้แหละ
อ้าวหาให้หน่อย อ่ะนะเดี๋ยว สมมุติว่า นะเราหยิบพระสมเด็จขึ้นมา ตรงนี้ใช่ไหมนี่ อ่ะ แล้วก็ อธิบายว่า สมเด็จแท้ เนื้อหาจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นปุ๊บ นะสูตรสมเด็จความเก่าอายุเนื้อเน่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมอะบรรยายในองค์ที่มีพระแท้ในมือ
อืม
ถ้ามีคนเอาคลิปเสียงผมไป
อื
คำบรรยายเดียวกัน แต่อีกองค์เป็นเก๊อะ
โอ้โห วุ่นวายละ
มันไม่วุ่นวายนะมันคือสิ่งเดียวเลยกับ นะ คุณเอาพระ พิมพ์แพงๆอ่ะ ที่ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าอ่ะมาส่องแล้วมีคำพูดคำบรรยายของ
อืมอืม
ความจริงอยู่ในหัว
อืม
คุณก็จะเข้าข้างว่าไอ้องค์เก๊นั่นน่ะเหมือนกับคำบรรยาย
อ๋อเออใช่
คำบรรยายที่เราหลงโดนสมเด็จเก๊ก็คือ เส้นซุ้มสองฝั่งต้องไม่เท่ากัน
อืม
ร่องแขนสองฝั่งต้องไม่เท่ากัน
อืม
เนื้อต้องมีรูพุนไอ้เก๊ก็พุนได้
อ่า
มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงไอ้พระเก๊มันก็มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดง
มี มีทุกเม็ด
ก็เลยทำให้โดนพระเก๊กัน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พูดแล้วมันจับต้องไม่ได้อะ
อืม
แต่มันใช้ได้จริงคือธรรมชาติความเก่า ซึ่งไอ้ธรรมชาติความเก่าเนี่ยคุณจะไม่มีทางรู้ถ้าคุณไม่ส่องพระเก่าจริงๆธรรมชาติความเก่าก็ผมจะเอาเงินสิบล้านที่ไหนไปซื้อสมเด็จมาดูคุณไปซื้ออันนี้นะ อ่าคุณเปล่านะคุณไปซื้อ วัด เฉลิมพระเกียรติ
อืม
วัตถุไม่ใช่ถูกนะ <laughs>
อ่าคุณไปซื้อวัดเฉลิมพระเกียรติหรือคุณไปซื้ออย่างเมื่อวานอะ พิมพ์ไหนพิมพ์เหลือติดไหม พิมพ์ขุนแผนมีเหลือติดไหม
ใครมาเลย
หมดแล้ว
อืม
อ่านะพิมพ์ขุนแผนหรือเป็นพิมพ์หูไหอะ
อ่าใช่หูไห่
มาดู
อืม
คุณก็จะรู้ว่าเออ
ธรรมชาติของเนื้อ
เนี่ยแท้ตาเปล่าไหม
แท้เลย
เออถ้าไอพิมพ์ใหญ่ในมือไอฐานแซมเจดีอ่ะมันจะแท้ได้อ่ะ มันต้องเหมือนเฉลิมพระเกียรตินี่แหละ
ใช่
มันต้องเก่าเหมือนพิมพ์ขุนแผนหรือพิมพ์หูไห
ซิกเซนเดียวกัน
นั่นละ
อืม
ถ้าเก่าไม่ใช่มวลสารมันไม่ใช่เนี่ยจะให้มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงมันก็แท้ไม่ได้
ใช่ โอ้เฉลิมพระเกียรติแบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์องค์นี้เนื้อหาพิมพ์ชัดเจนมาก
อ่า
เนื้อสุดยอดทั้งสองคนครับชัดเจน แบบนี้เนื้อถึงยุคพี่มานะ
ถึงยุคไหม
อ่า โอ้โห หนึบนุ่มสไตล์วัดระฆังเลยมีตาแผ่นดินเนื้อโดนกระเทาะแตกข้างเนื้อในข้าวจั๊วเลยเก๋ไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมจริงๆมันไม่ได้เก๊แค่กระเทาะหรือนู่นนั่น เทียบทั้งองค์
อืมเราต้องดูองค์รวม
หาสักสององค์มาดูจะเข้าใจ
ต้องดูองค์รวม
อ่าเนี่ยแท้ไหมแท้ดูง่ายเลย
อืม ทุกวันนี้ผมก็แขวนตาแผ่นดินครับใช้ดีมากๆ
อ่าอันนี้ก็คือพระ ถ้าแปลงร่างเป็นฐานแซมแปลงร่างเป็นเส้นได้แปลงร่างเป็นพิมพ์ใหญ่ก็แท้เลย
อืม
เห็นไหม
วัดเฉลิมพระเกียรติเท่าไรครับพี่มานะ
อ่า นี่คือ นะวิธีการศึกษาพระสมเด็จ มาใครอยากเก็บสะสมพระด้วยวัตถุประสงค์อะไรพิมพ์กันเข้ามา
อืม
และพระเครื่องที่อยากจะ ได้ใครเพิ่งเริ่มอยากได้พระ ไปส่องไปสะสมราคาถูกๆก่อนแต่ขอเป็นพระเก่า อ่ะพิมพ์เข้ามา
ยาก
ใครที่อยากได้พระยอดนิยมไปเก็บสะสมอ่ะพิมพ์เข้ามาใครที่อยากได้พระไปใช้พุทธคุณอ่ะพิมพ์เข้ามา
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว